สวัสดีครับ เจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันจันทร์นะครับ ฟุตบอลก็จะน้อยลงนิดนึงนะครับ วันนี้ส่วนใหญ่เป็นฟุตบอลลีกย่อยนะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกัน 1 คู่ เช่นเคยเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างซิลเคบอกเจอกับอันบอกซิลเคบอกนั้นต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีนะครับ 3 นัดที่ผ่านมาเก็บไปแล้ว 7 แต้มนะครับจากการเสมอลิงบี้ 2-2 นะครับแล้วก็บุกไปชนะมิเทลัน 3-1 นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านอัดบอนบี้ไป 2-0 นะครับในขณะที่เอาบอกปีนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างย่ำแย่นะครับ3นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับแพ้วีบอก 1-2 นะครับแพ้โคเปนเฮเกน 1-3 แล้วก็นัดล่าสุดเล่นในบ้านเสมอฮอเซ่น 0-0 นะครับเรียกว่าฟอร์มปีนี้อันบอกไม่ค่อยดีนักนะครับวันนี้มาเยือนซิลเคบอกก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับเจ้าถิ่นมาในสภาพทีมที่ต้องบอกว่าครบทุกตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะแนวรุกนะครับมีนิคลาสเฮเลนิอุสนะครับดาวยิงตัวเก่งของทีมนะครับซึ่ง3นัดที่ผ่านมากดไปแล้ว4ลูกวันนี้พร้อมลงยืนเป็นหน้าเป้านะครับนอกจากนี้ก็มีเซบาสเตียนยอร์เกนเซนแล้วก็นิโคไลวานดิสนะครับในขณะที่อันบอกเองนะครับวันนี้แม้ว่าจะจัดชุดใหญ่ ลงสนามนะครับแนวรุกเป็นอลันโยซาอโนซิเก้อมันตาแล้วก็ลูคัสอันเดอร์สันแต่ว่าถ้าดูฟอร์มช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นรองซิลเคบอกพอสมควรนะครับบวกกับเกมรุกของเจ้าถิ่นนั้นร้อนแรงด้วยวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านเชื่อว่าซิลเคบอกน่าจะเก็บ3คะแนนเต็มได้สำเร็จ วันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดมา 0.75 เชียร์ซิลเคบอกไปนะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเปิดบ้านเก็บ3คะแนนเต็มได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ